สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เราก็มาเจอกับครูเบลแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ อี พี ที่แล้วเด็กๆไม่มีการบ้านใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาทวนกันหน่อยสิคะว่าการบวกที่ผลบวกเป็นสิบของเรามีจำนวนใดแล้วบ้างเริ่มจาก หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบหรือ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบค่ะเก่งมากเลยถัดมา สองบวกแปดเท่ากับสิบหรือ แปดบวกสองเท่ากับสิบค่ะเก่งมากถัดมา สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบหรือ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบถัดมาค่ะ สี่บวกหกเท่ากับสิบหรือ หกบวกสี่เท่ากับสิบเก่งมากค่ะและสุดท้ายเมื่อกี้เลยคือ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบค่ะเก่งมากเลยค่ะทั้งหมดนี้เป็นการบวกที่ ผลบวกไม่เกินสิบนั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆรู้จักกรอบสิบไหมคะ บางคนเคยได้ยินมาแล้วกรอบสิบที่ครูเบลเคยสอนตอนปรับพื้นฐานใช่ไหมคะเด็กๆเรามาทบทวนกันค่ะว่าเราจะ จำกันได้ไหมเอ่ยเด็กๆดูนะคะกรอบสิบของเรา มีช่องจำนวนกี่ช่องคะเด็กๆบางคนนึกไม่ออกแล้วถ้าครูเบลใส่วงกลมลงไป ในกรอบสิบนี้มาเติมพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแปลว่ากรอบสิบของเราใส่วงกลมได้ทั้งหมดกี่วงคะเด็กๆสิบวงใช่ไหมคะ แปลว่ากรอบสิบของเรามีทั้งหมดกี่ช่องคะเด็กๆสิบช่องนั่นเองค่ะเก่งมากเลยทีนี้เราจะนำกรอบสิบนี้ ไปทำโจทย์กันค่ะเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะสำหรับการบวกที่ผลบวกเป็นสิบแปลว่าเด็กๆจะต้องเติมวงกลมให้เต็มในกรอบสิบทุกช่องนะคะเด็กๆเริ่มดูข้อแรกไปพร้อมกับครูเบลเลยค่ะข้อแรกของเรา มีวงกลมอยู่แล้วกี่วงลูก สี่ใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตดูประโยคสัญลักษณ์ด้านล่างนะคะสิบทำไมถึงเป็นสิบคะครูเบลเพราะว่าเราต้องการหาผลบวกเป็นสิบใช่ไหมคะครูเบลเลยเขียนสิบเอาไว้ก่อนจากนั้นสิบเท่ากับ เท่ากับสี่ทำไมถึงเท่ากับสี่ครูเบลเพราะว่าเรามีวงกลมอยู่แล้วกี่วงคะในช่อง สี่วงกลมใช่ไหมคะครูเบลเลยใส่เลขสี่จากนั้นบวกบวกในที่นี้คือเราจะต้องเติมอีกกี่วงถึงจะได้ เต็มกรอบสิบเด็กๆลองทายดูสิคะว่าเด็กจะเติมทั้งหมดกี่วง บางคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะ นั่นเราลองมาเติมกันพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ นับพร้อมกับครูเบลนะคะ เติม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปลว่าครูเบลจะต้องบวกเพิ่มอีกกี่วงคะเด็กๆ ต้องบวกเพิ่มอีกหกวงกลมนั่นเองค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการบวก ที่มีผลบวกเป็นสิบ เด็กจะต้องเติมวงกลมให้เต็มกรอบสิบนะคะ ถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้อง โอเคนะคะเด็กๆ ไปดูต่อค่ะ ข้อนี้ล่ะคะ มีอยู่แล้วทั้งหมดกี่วงกลมคะเด็กๆ มีอยู่แล้วแปดใช่ไหมคะ ยังขาดหรือต้องเติมอีกเท่าไหร่คะ ถึงจะครบสิบ เติมอีก อ้าวบางคนตอบได้แล้วมาเติมพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง เติมอีกเท่าไหร่คะเด็กๆ เติมอีกสอง แปลว่าแปด บวกอะไรคะ บวกสองนั่นเองค่ะ ถึงเท่ากับสิบเก่งมากเลย ทีนี้ไปดูต่อค่ะ เริ่มง่ายแล้วใช่ไหม ข้อนี้ค่ะเด็กๆ เติมให้เต็มค่ะ ตอนนี้มีอยู่แล้วเท่าไหร่เด็กๆนับดูสิคะ มีอยู่แล้วห้า ประโยคสัญลักษณ์ของเราขึ้นแล้วก็คือสิบเท่ากับห้าบวกอีกเท่าไหร่ บางคนตอบครูเบสได้แล้ว บางคนยังตอบไม่ได้ เรามาช่วยเติมกันค่ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปลว่าครูเบสต้องบวก หรือครูเบสต้องเพิ่มอีกกี่วงคะเด็กๆ อีกห้าวงนั่นเองค่ะ จะทำให้ประโยคสัญลักษณ์ของเราถูกต้องค่ะ ทีนี้ไปดูต่อนะคะ จากเมื่อกี้เราเติมในตัวด้านหลังใช่ไหมลูก ถ้าตัวด้านหน้าหาไม่เจอทำยังไง ใช้วิธีเดิมค่ะ หนูเติมวงกลมในช่องว่างให้เต็มก่อน แล้วก็ดูว่าที่หนูเติมไปจำนวนกี่ช่อง แล้วหนูค่อยมาเติมในส่วนของตัวด้านหน้าค่ะ เติมพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปลว่าจำนวนที่หายไปหรือจำนวนที่ต้องบวกเพิ่มคือเท่าไหร่คะเด็กๆ คือหกนั่นเองค่ะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลย ไปดูต่อค่ะเด็กๆ ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย ในช่องว่างไม่มีวงกลมเลย แล้วก็ในประโยคสัญลักษณ์เขาก็บอกมาว่า สิบ เท่ากับอะไรก็ไม่รู้บวกกับศูนย์ แต่เอ๊ะ ศูนย์ ศูนย์หมายถึงอะไรแล้วคะเด็กๆ ศูนย์หมายถึงว่าไม่มีอะไรอยู่เลยใช่ไหมคะ แปลว่าเด็กๆจะต้องเติมวงกลมไปกี่วงลูกถึงจะได้เต็มกรอบสิบ บอกให้ครูไปชื่นใจหน่อย เด็กๆก็จะต้องเติม สิบวงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย แปลว่าสิบเท่ากับสิบบวกกับศูนย์นั่นเองค่ะ ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆลองมาช่วยครูเบลตอบหน่อยค่ะว่าการบวกที่ผลบวกเป็นสิบมีประโยคสัญลักษณ์อะไรกันบ้างคะเด็กๆเริ่มจากหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบหรือ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบถัดมาค่ะเด็กๆสองบวกแปดเท่ากับสิบหรือ แปดบวกสองเท่ากับสิบถัดมาค่ะเด็กๆสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบหรือ เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบถัดมาค่ะสี่บวกหกเท่ากับสิบหรือ หกบวกสี่เท่ากับสิบมีอีกไหมคะ มีอีกนั่นก็คือสิบบวกศูนย์เท่ากับสิบเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะหรือ ศูนย์บวกสิบเท่ากับสิบเก่งมากเลยค่ะทีนี้ครูเบลอยากจะถามว่ามีอีกไหมคะ ที่จริงมันยังมีอยู่ใช่ไหมคะนั่นก็คือห้าบวกห้าเท่ากับสิบแต่ทำไมครูเบลถึงไม่เอาห้าบวกห้าเท่ากับสิบมาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้คะ เพราะว่าเป็นการบวกที่เป็นยังไงกันเลยจำนวนเหมือนกันจากครั้งที่แล้วค่ะแต่ถามว่าเกี่ยวด้วยไหมเกี่ยวด้วยเหมือนกันค่ะฝากเอาไว้แค่นี้นะคะและยังคงไม่มีการบ้านเหมือนเดิมค่ะสำหรับการบ้านเราค่อยกันมาเจอกันใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ